พอป่ะนี่ โอ้ตัวผู้ เป็นตัวผู้สีแดงๆ โอ้ มาอีกแล้วบอโดมเห็ด มา สบายดีพี่น้อง มื้อนี้หาเอาปลาหนองบ่อโดม ซึ่งปลานั่นนี่นะเป็นปลาอเมซอนนะ <laughs> ปลาใหญ่บ่แม่นหยังดอกมันเป็นปลาหนองรวมของ ครอบครัวบ่อโดมสามสามหลังคาเฮือน ญาติพี่น้องเพิ่นนะนะตอนนี้เฮาได้แล้วสามโตแต่ว่าเฮาเอาแต่ปลาใหญ่ ปลาระดับ ฝ่ามือ ปลาน้อยมันเฮาปล่อยเบิด รุ่นนำกันอีกว่ายังสิได้บ่เมื่อกี้นี้บ่ทันเปิดคลิปได้ได้ก่อนแล้วว่าเห็นแล้วอดบ่ไหว ใจฮ้อนเห็นปลา เห็นปลามันลอยอากาศฮ้อน เฮ้ย เออดวงอันเยอะ บ่ถึก บ่ถึกบาด
สั่งกัน
ปานในคำ ปานในคำมันก็ตะเคียล ปลาน้อย บ่ถึกแล้วปลาใหญ่ ถึกแต่ปลาน้อยเบิ่งไปหาหมองมีเตาใหม่ก่อน ก็จะเอาได้ปลานี่
ไปยัง
ปลาขาวนี่ ปลาปุก อ๋อที่นี่เราอยู่
Đợi đợi tụi mình ra.
ถึกแล้ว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  โอ้ปลานิลมีแต่ไข่บ้างเอาไข่มันออกก่อน ได้ตัวที่ห้าได้นะ แต่บ่ค่อยได้ถ่ายมัน บ่ใหญ่ปานใด ถึกแล้ว นี่ โอ้ โอ้ย พ่อใหญ่คักเลยวันนี้ พี่พ่อป่ะวันนี้ โอ้ตัวผู้ เป็นตัวผู้สีแดงๆ โอ้ ติดกี่ต้มคักอะไร โอ้ โอ้ถึงอยู่จอมข้างนี้ อ๋อชิ้นอะไรแบบนี้มา เสียบเลยเสียบเลยป๊อบเปื้อนหมด เออ เสียบเลยเสียบเลย ป้าลูกมันนะเบอร์นี้นะ อืม เบอร์ให้เอาลูกมันออกหมดก่อน
ที่น้องถึงแม่
ปลานิลทุกตัวนะมีมีลูกช่วงนี้ช่วงอากาศร้อน ปลานิลจะเกิดลูกยามอากาศร้อน ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวบนใหญ่ปันได อืม เอาบ่ เอาเลยเสียบโอ้โอ้โอ้ โอ้ป่านี่จับใช้กับมีน้ำ เลียนต้มคดิกน้อยก่อนมานี่ อากาศมันร้อน เลียนน้ำเปื้อน มันจะวัดกันเนาะ
เออนี่
ไอ้กอง ไอ้กองแน่น
เนี่ยม่วงไง
มองได้เหรอ
ม่วงมันนั่นบ่ ถึกตีนเจ้าบ่ดม โอ้โห มาอีกแล้วบ่ดมเฮ็ด มาทางผู้สาวมาทางป่า บ่ได้ใส่เอาเมียบ่ดม
บ่มีไผเอา
มีไผเอาบ่ เอ้ายินบ่พังว่าบ่ดมมีเมียบ่แม่นมีมีผู้สาวแล้วบ่แม่นบ่
มีมีมี
โอ้นี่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 
สองโตแล้วเนาะ
บัตรหนึ่งสองตัว เห็นได้กินพัง
มันจะปีงเลย
ปีปีปลาทับปลาแดก
ปีงหรือว่าซอยจำ มันไม่ได้ ไม่ได้หรอก
ไม่ใช่เท่าไหร่
เรียบร้อยบัดนี้
อายอยอายอย เลยก็ลืมมัน เลย
มีแล้วใจล่า จะเฮิงมั้ย
ของแม่นบอกแม่นบอก
เดี๋ยวมองเห็นมันจะมา อ่ะปัดกล่องนก ปัดนี่เลยกล่อง
ตอนนี้เราขึ้นจากหนองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิเมื่อที่กินอยู่บ้านพุ่นแหละ เพราะว่าเราก็บ่ได้เอาข้าวเอาน้ำมา หากค่อยเบิ่งแนวนี้นะค่อยสะออนผักแหวนนี่พี่น้องเบิ่งผักแหวนนี่เอาแม่บ่พัง เขาจะเหี่ยวบ่ซั่นนี่
บอก
ปลา
ลอยออกไปแล้ว
ปลาเฮาได้นี่
มีอาหารเลย บอก อะไรลึก
ใหญ่คักเด้อตัวนี้
จับเตะเลยพัง
หนึ่ง สองสามนี่ใหญ่
เอาไปเลยเลย
ตัวนี้ห้องลงมา ส่วนหลายคันเป็นแบบนี้นะจะเป็นปลาตัวผู้ กับ เลือกบ่เป็นแล้วเมื่อกี้นี้เราสังเกตได้เด้ มันสิเอาสีขาวๆหางแดงๆ แต่ว่าบัดนี้นั้น บ่จักอันใดเป็นอันใดแล้วบัดนี้ เบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองแม่นบ่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามกับในคู่ ได้สิบสามแต้ม อ๋องามๆเลยพี่น้องเอ้ยปิ้งก็คัก อันก้อยก็แซ่บ ลาบก็ได้ ตัวผู้เลยตัวนี้ ผักแวนใหญ่เลยเด้อเบิ่งการมันนะ
ไปอเมริกาเลย
ลายแล้วนี่
Hieng
เอาไปซุปกินก็ได้หรือว่าเอาไปเฮ็ดน้ำซุปมันก็แซ่บ เป็นผักแวน รุ่นใหญ่ สบายดีบ่โดม
สบายดี
สบายดีบ่าวพาง
สบายดี
โอ้รอขึ้นแล้วดิเนาะ
เริ่มเริ่มสบายดีแล้ว
โอ้
รอ
มีแผนจะไปทางใดสงกรานต์นี่
มีแต่ไปกับหมู่แหละ
อืมคักเลยเนาะคนมีผู้สาวเนาะ
บ่บ่มีผู้สาวนำ
นายอิจฉาอยู่แต่เฮาเกิดมาผัดบ่มีผู้สาวคือหมู่อ๋อหลายอยู่เนาะ
เนอะ
สี่โลประมาณนี้แหละ เอาบ่หลายดอกคันเอาเบิดนี้ก็เบิด เจ้าเชื่อบ่ว่าคันเขาเอาเบิดนี้เบิดเจ้าเชื่อบ่
เชื่ออยู่
ไปดูดนะ
ถูดอยู่บ่เหลือแล้วเนาะ
อืม ตอนนี้กลับมาห้องเรียนเรียบร้อยกำลัง เฮ็ดก้อยปลา ก้อยช่องโตนี่ก้อยช่องโตแล้วก็ ตัวน้อยนะปิ้งส่วนตัวหนึ่งนั้นต้ม ต้มปิ้งก้อยเฮ็ดสามเมนู บ่เดือนเพิ่นก็ไปป่าคนเดียวเฮาก็บ่กล้าขี่เฮือน้อย แต่ว่าอากาศก็นิ่งได้มื้อนี้ ร้อนอีหลีพี่น้อย ปลาส่วนหนึ่งก็ให้บ่โดมเพิ่นแบ่งทางครอบครัวเพิ่นแหน่เพราะเอาปลาในหนองเพิ่น แต่ว่าส่ำนี้ก็ส่ำสิกินแล้วนะหลายเติบแล้ว เอาแต่เนื้อบ่เอาหนัง คั่นได้บัดนี้ ซอยเรียบร้อยแล้วคั่น โอ้จะกันเลย อืม อ๋อมันแดงเต็มเฮือนแล้วบัดนี้อืม ปลาสดๆหมดแดงสดๆบัดนี้ อืม ละลายรสมันจึงแซ่บมันจึงหอม อืม อืม มาเด้อพี่น้อง
ปลา ก้อยมีผัก ผักแกง มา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 
มาเด้อมากินน้ำกัน
กินข้าวกัน ให้กินข้าวเที่ยงจะโมงแล้วกัน สี่โมงเลย
สี่
มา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  มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน
อืม มักเวน โดนๆได้กินกอยปลาเถื่อบ่ได้กินตลอดนะ
อืม
อืม อืม อืม กินข้าวเที่ยง จนสี่โมงแล้ว
ไป
เด้อ
มามา
มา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  อืม อืม
จิตตังเนี่ยเราจะจัดอีกคน
พอเราหักมาแต่ขุดแมงดัน เดี๋ยวเดี๋ยว อืม เป็นแซ่บบ่
แซ่บ
บ่พังเลย
โอเคแซ่บ
เป็นหมูพังงู Hieng ตอนนี้กินอิ่มครับอิ่มแน่แล้ว กินข้าวมื้อละสองคาบบางมื้อก็คาบเดียว ช่วงนี้อากาศร้อนก็ กินข้าวบ่ค่อยแซ่บคือกินน้ำกินน้ำน่ะสุดยอดเลยน้ำเย็นน้ำหวานบ่นี่ กินแซ่บสุด ตอนนี้ ก้อยของเราก็ยังผักแล้วก็อันนี้น้ำแกง ส่วนน้องปลากำลังล้างถ้วยสบายดี
สบายดี
ส่วนนั้นปลาเฮาก็ยังอยู่นี่ นี่แม่นไปกินต้นแรง ให้ปิ้งให้แม่ แล้วก็แกงนั่นนี่ก็ยังนี่ พี่ยังตัวหนึ่ง กับพวกหนังพวกกระดูก เพราะว่าเขาแกงเขาแกงส่วนกระดูกสามโต ส่วนปิ้งว่าสิปิ้งหลายโตอยู่บ่แล้วบ่ได้ปิ้งซ้ำพอดีมันอิ่มก่อนมันหลาย สามโตนี่ก็ยังกินบ่เบิดแล้ว อันคือทุกครั้งเขาก็จะแบ่งให้ทางครอบครัวกินนำนะคือมื้อนี้นั้นคิดว่าพอเพิ่นบ่ทันมาแต่จริงนะพอเราไป ขุดแมงดันเราก็มาแล้วนะ ก็พอดีเพิ่นมาก็กินนำกันเลย <laughs> อิ่มคักอิ่มแน่พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางนอกก่อน ยังบ่ทันเข้าป่าเทื่อ นี่ส่วนแมงดันที่น้องดาไปขุด น้องดาเก่งอะไรกับแมงดัน ข่อยเป็นผู้ชายข่อยยังยอมน้องดาเลย โอ้เพิ่มก่อนเพิ่ม เบาหวานก่อน เอาแผ่นหนึ่ง โอ้ลิงน้อยลิงน้อยขึ้นไปเอายังนะสูงแท้พิมพ์ โอ้ โห ระวังระวังระวังตกได้ ระวังกันกันยาระวัง ถึกปลายมันนะ สบายดีกันยา
ไป
สบายดีเจ้านี่ สบายดีผู้กำลังกินกระลำอยู่พี่น้องเอ้ย
สวัสดี
อู้ยอันนี้ก็ระวังเห็นหำอีกได้จะหน่อยได้ อย่าไปขึ้นเถิดจะหน่อยถึงสังกะสีนั่นบาทนะ ลม ตอนแรกเริ่มมีลม มะม่วงอันนี้ก็กุกนึงอีกมีหมากดกอยู่ สบายดีจันมา โอ้มาแต่โรงเรียน ใกล้จะจบแล้วเนาะมสองเนาะ ปีหน้ากับมสามแล้วจะเราก็จบเลยเดือนห้า พักสงกรานต์บ่ พักจากมือ
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์ อ๋อพักดนแท้ วันที่ได้เข้าโรงเรียนจ้ะ
วันที่สาม
ที่เช้าบ่ฮ้อน มื้อนี้วันที่เก้าเอ้า บ่ฮ้อนสิบเอ็ดมื้อ แม่นบ่เอาจะไล่เบิ่งเอามื้อนี้วันที่เก้า เก้าเฮาที่สาวสิบเอ็ดมื้อพักนั่น สิบมื้อพักแท้ๆนั่นมื้อนี้มื้อเจ้ามา
อืม
อยู่บ้านแท้ๆครับแปดมื้อ นี่มันก็ซอพี่น้องนี่นี่แม่เราปลูก กกนี่สองกกส่วนอยู่ทางนั้นเป็นบ่ Hieng ปลูก ตรงนี้คือบรรยากาศตอนแรงๆ อยู่กับครอบกับครัวบ่ได้ไปทางใดว่าสิไปป่าก็ ก็ยุ่งยากแน่ช่วงนี้ อันนี้ก็กินแต่กะแลมมันนี่จักเทื่อเลยคำทางระวังรถเด้อ กินอิ่มคักอิ่มแน่ สิกินเมี่ยงบ่นั่นน่ะ ไปล้างก่อนเด้อมันเปื้อนเด้อ
โดย
ไปล้างก่อนมันเปื้อนบ่คักเด้อ อ่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับพี่นี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นก็กับขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เป็นกำลังใจ ให้บ่ Hieng มาตลอดตามติดตามใน อี พี หน้าในโอกาสหน้าว่าจะได้ไปทางใดต่อจะอยู่ไสต่อไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย